สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับคดีสะเทือนขวัญ ฆาตกรสาวอำมหิต ลวงครูสอนพิเศษ ผ่านแอปติวเตอร์ เกิดขึ้นที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ ฆาตกรชื่อ จองยูจอง เกิดปี 1999 เพศหญิง อายุ 23 ปี ยูจองไม่มีสังคมเลย ไม่เคยทำงานพิเศษ ไม่สุงสิงกับใคร และมีบุคลิกที่ปิดกั้นสังคม เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ปีที่แล้ว ยูจองรู้จักกับเหยื่อผ่านแอปแอปหนึ่งที่เป็นแอปเกี่ยวกับการศึกษา ยูจองได้ติดต่อหาครูสอนพิเศษพาร์ทไทม์อยากได้ติวเตอร์สำหรับสอนภาษาอังกฤษ โดยอ้างตัวว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนมัธยมปลาย ที่กำลังหาติวเตอร์ให้ลูก เหยื่อของยูจองเป็นหญิงสาวชาวเกาหลีใต้ อายุ 20 ปี หลังจากคุยกันในตอนแรกเหยื่อปฏิเสธ เพราะที่อยู่ของยูจองไกลเกินไป ทั้งสองคุยกันอยู่นาน ก่อนที่เหยื่อจะตกลงเป็นติวเตอร์ให้แก่ลูกยูจอง และจากนั้นยูจองก็ได้นัดหมายกับเหยื่อ โดยการเสนอที่จะส่งลูกของเธอเดินทางไปหาเหยื่อที่บ้านพักเพื่อให้ได้ที่อยู่ของเหยื่อ เมื่อตกลงกันแล้ว ยูจองก็ไปหาที่บ้านของเหยื่อในวันเดียวกัน ยูจองแอบแวะไปซื้อชุดนักเรียนมือสอง เพื่อใส่ปลอมไปหาเหยื่อที่บ้าน หลังจากที่ทั้งสองเจอกัน และยูจองได้เข้าไปในบ้านของเหยื่อไม่นาน ยูจองก็ก่อเหตุฆาตกรรมทันที หลังจากที่ยูจองได้ก่อเหตุฆาตกรรมไปแล้ว เธอก็เดินออกจากบ้านพักของเหยื่อไปที่ร้านสะดวกซื้อแถวนั้น เพื่อซื้อมีดกับถุงพลาสติก และเรียกแท็กซี่กลับบ้าน เพื่อไปเอากระเป๋าเดินทาง ก่อนที่จะกลับมายังบ้านของเหยื่ออีกครั้ง ยูจองใช้มีดที่ซื้อมา แยกชิ้นส่วนของเหยื่อเท่าที่ทำได้ และนำชิ้นส่วนพวกนั้นใส่ถุงพลาสติก ถุงที่เป็นชิ้นเล็กๆ เธอก็จะเอาไปทิ้งที่ริมแม่น้ำ ส่วนถุงที่เป็นใบใหญ่ เธอก็จะเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง ยูจองที่คิดว่าได้ทำลายหลักฐานทั้งหมดแล้ว ก็ได้เดินออกไปเรียกรถแท็กซี่เพื่อจะกลับบ้าน แต่ตอนนั้นมันเป็นเวลาเที่ยงคืน คนขับแท็กซี่ที่มารับยูจอง จึงรู้สึกผิดสังเกตที่ในเวลานี้ยังมีเด็กผู้หญิงลากกระเป๋าเดินทางมาเรียกรถ คนขับแท็กซี่จึงทำท่าทีไปรับขึ้นรถและไปส่งยูจองยังจุดหมาย ก่อนจะเห็นว่ากระเป๋าเดินทางของยูจองมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ เขาจึงแอบโทรหาตำรวจเพื่อให้ตำรวจตามมาตรวจสอบยูจองและกระเป๋าเดินทางของเธอในเวลาต่อมา หลังจากตำรวจลงไปตรวจสอบจุดที่ได้รับแจ้งจากแท็กซี่ พวกเขาก็พบว่ากระเป๋าเดินทางเปื้อนเลือดถูกทิ้งไว้ในป่าบริเวณนั้น และข้างในกระเป๋าก็มีชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่ออยู่ ตำรวจใช้เวลาไม่นานในการตามจับตัวยูจอง หลังจากนำตัวไปสืบสวนเบื้องต้น แล้วก็ได้ความว่ายอมรับว่าเป็นคนสังหารเหยื่อจริงๆ ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่มีความแค้นต่อกัน ตามคำบอกเล่าของตำรวจระบุว่าเธอก่ออาชญากรรมเพราะมีแรงกระตุ้นที่จะทำการฆาตกรรม จากที่เธอสนใจในรายการสืบสวนอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตและทีวี เธอบอกกับตำรวจว่าก็แค่อยากจะฆ่าเท่านั้น 3 เดือนก่อนเกิดเหตุตำรวจพบว่าการค้นหาข้อมูลเช่นคำว่าฆาตกรรม ฆาตกรรมอำพรางศพ และคดีฆาตกรรมในโทรศัพท์มือถือของเธอเต็มไปหมด สาเหตุที่ทำก็เพราะว่าแค่อยากลองและอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับการฆาตกรรมเฉยๆ โดยทั้งหมดที่ทำมามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วประมาณ 3 เดือน อิงจากที่เธอ search คำว่าฆาตกรรม ตอนนี้คดีของยูจองกลายเป็นคดีใหญ่ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ ส่วนขั้นตอนของกฎหมายจากข้อมูลระบุว่าตอนนี้อยู่ในชั้นการส่งเรื่องเพื่อให้อัยการสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ